พี่น้อง มาเก็บเห็ดนี่
กำลังแซ่บ
นี่แหละ ตรงสวยๆ นะที่ดอกนะ ทางนี้มีแม่นบ่นะ โอ้ย ตรงนี้ก็แม่น
เอาเหรอ
เออ
นี่มา ขาสั้น
ๆ ขาสั้นๆ นี่แหละดี บ่ต้องเอาขายาวดอกนะ
อ๋อ มันอยู่ใต้ดิน
เออ เอาใส่กะต่าเขาเดียวได้เลย
หนูมักส่ำนี้แหละ
เหลียวดีๆ แหม หาอยู่ ออกบ่หลายบ่ อันเดียวนี่นะ มันออกบ่หลาย
แต่ข้างหลังก็มีอีก แข็งอยู่
มีคนมา มันแข็งเลยมื้อนี้
แข็งอยู่
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ต้นอย่าพึ่งเด้อ เออ เฮาไปใส่ว่าได้เดี๋ยวนี้ มันสิเน่าคากะต่า
คือไข่ไก่
เอา ตัดขาออกบ่ได้ติ โอ้ยเนาะ ไปเฮือนซ่าบ่ได้เด้เน่า เฮาจะได้ลาบ เพราะว่า
ไป อีกนั่นอีกดอกหนึ่ง เก็บมา
อันหน่อยก็มี อันหน่อยบ่เอาดอกเนาะนี่ บ่เอา ตัดขานะเป็นหยัง เอามีดนำอ่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บก่อน
เดี๋ยวสิหั่นซ่าๆ เบิ่ง สิหั่นซ่าๆ
อันนั้นงามเด้อล่ะ
เอาตัวเทิงนี่ก่อน
เออ ไป
ให้ได้ถ่ายรูปก่อนเด้อ
บ่ต้องรีบปิดไปกดถ่ายหม่องหลัง
นั่นแหละ เอาหญ้าออกก่อน
อย่างงาม
มันใหญ่แล้วเนาะ
ตอนแรกว่าสิชวนอวยกลับแล้ว
บ่ อวยกลับอีหยัง มาเบิ่งผัก มันมีบ่อนไปอยู่
เป็นกอเลย
นี่ คันไปเฮือนเดี๋ยวไว้นี่ ซ้ำนี่งาม เอ้า
ขาวอยู่
เผาเก็บมันสิเละคากะต่าเลยนี่ คันมันชื้นแฮงมันเละไว
โอ้ย
นั่นดอกหนึ่งพุ้น อยู่พังไปเอาเด้อพุ้น นี่ทั้งพังน่ะ นั่นนั่น สวย ลงไปเอาเลย
ไหน
ดอก
นี้งาม ถ่ายรูปก่อน แข็งๆ
เอาออกข้างหน้านี่
เก็บเลยเด้อ ขาบักใหญ่
ตัดขามันไปไหน ถือกะต่านี่แม่คนเก็บนั่น
ก็จะออกนะ
มันออก แต่มันออกบ่หลาย มันหลาแล้ว ใต้ไม้นี่แหละมันออก เบิ่งใต้ไม้เด้อ เบิ่งใต้ไม้ มันหลา มันออกบ่หลายหยังวะ ใส่เอา โซ่ เอามา เอามา
เอาดอกข้างล่างก่อนเลย
ให้อยู่ทางล่างได้
เดี๋ยวจะเป็นอัน
เขาได้ต้มเนาะ
นี่เบิ่ง ย่างใกล้เลย
มัวแต่อีหยังจะมาเหลียวไป สิกลับแล้วพี่น้อง เบิ่งเห็ดเฮานี่พี่น้อง นะ หมานอยู่ ได้ต้มอยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ